สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะครัวมาดามบ้านนอกบ้านนา ชาแนล วันนี้พาเพื่อนๆมาทำฉู่ฉี่ปลาดุกนะคะ ได้ปลาดุกมาจากร้านไทยสี่ตัวค่ะ ลูกอยากกินนะคะ ทำความสะอาดปลานะคะ เอามาทอดในหม้อน้ำมัน ให้เหลืองทั้งสองด้านนะคะ ให้เหลืองให้กรอบเลยนะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ จากนั้นเราก็ เอาน้ำมันใส่หม้อเดิมนั่นแหละค่ะ เอาน้ำพริก แกงเผ็ดลงไปผัดเลยนะคะ ผัดน้ำพริกแกงเผ็ดให้หอมนะคะเพื่อนๆ เกลือกับผงนัว เติมลงไปด้วยนะคะ จะได้กลมกล่อมค่ะ แล้วเราก็จะรอให้เขาเดือดนะคะ ให้ หอมน้ำพริกหอมกรอบ ค่ะ แล้วเราก็จะเอาปลานะคะ มาใส่จานเตรียมไว้เลยค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ลงไปผัดพร้อมกับน้ำพริกเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำปลาหน่อยก็ได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครๆชอบ จะได้หอมน้ำปลา ถ้ามีใบมะ ใบมะกรูดกับใบกะเพรานะคะ ก็ใส่ลงไปด้วยค่ะ ผัดผัดไปลง พร้อมกับน้ำพริกเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เขาจะส่งกลิ่นหอมแล้วก็จะทำให้รสชาติกลมกล่อมค่ะ นี่สูตรใครสูตรมันนะคะเพื่อนๆคะนี่ลูกอยากกินค่ะ นาก็ทำตามสูตรนะที่เคยเห็นพ่อเห็นแม่ แม่สามีเก่าเคยทำให้ทานค่ะ สูตรนี้อร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ถ้ามันชิมดูนะคะ ถ้าจืดเราก็เติมน้ำปลาไปอีกหน่อยค่ะ ให้ ให้มันอ่าให้เครื่องแกงของเรามีน้ำขลุกขลิกสักหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ แค่ขลุกขลิกนะคะ แล้วก็ชิมค่ะว่า จืดหรือขาดอะไรนะคะ แล้วเราก็จะนำ เครื่องแกงที่เราผัดให้ หอมกรอบอย่างนี้นะคะ หอมฉุนแล้วนะคะ จะเอามาราดในปลาดุกที่ทอดกรอบๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเราเอาปลาลงไปผัด ปลาเขาจะไม่กรอบนะคะเพื่อนๆนะก็จะเอามาราดอย่างนี้เลยนะคะ ปลาก็จะ คงความ กรอบแล้วก็ หอมค่ะ เพราะว่า ถ้าเราเอาไปผัดเขาก็จะเละแล้วก็ ลงไปในหม้อนะคะ มันก็จะเละใช่ป่ะคะ เราก็นะก็จะเอาสูตรนี้แหละค่ะ เอาเท ราดลงไปเลยค่ะ เทราดให้ทั่วๆนะคะ แค่นี้เราก็ เสร็จแล้วค่ะ ก็ กินกับข้าวเหนียวหรือ ข้าวสวยร้อนๆนะคะ ลูกเขา ลูกนาคนโตเขาชอบกินนะคะ เพราะว่าแม่ย่าที่ เมืองไทยเคยทำให้ทานค่ะ คลิปนี้วันนี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้วันนี้สวัสดีจ้า